โรคแรกคือโรคตาแดงหรือเยื่อบุตาอักเสบ สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียที่มากับน้ำสกปรกหรือการใช้ของใช้ร่วมกัน เช่นผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหน้า คนไข้จะมีอาการตาแดง น้ำตาไหล ขี้ตาเยอะ หากมีอาการมากร่วมกับปวดตา ตามัวลง ควรรีบพบแพทย์ทันที โรคที่สองคือโรคกระจกตาติดเชื้อ โดยปัจจัยเสี่ยงสำคัญอย่างหนึ่งคือการใส่คอนแทคเลนส์แล้วไปเล่นน้ำหรือขยี้ตาขณะมือไม่สะอาด คนไข้จะมีอาการปวดตา แสบตา น้ำตาไหล ตามัวลง แพ้แสง หากเกิดอาการดังกล่าว ควรหยุดใส่คอนแทคเลนส์ทันที และรีบพบจักษุแพทย์โดยเร็ว เนื่องจากหากปล่อยไว้อาจสูญเสียการมองเห็นถาวรได้ครับ โรคที่สาม คือโรคตากุ้งยิง เกิดจากการอักเสบของต่อมไขมันบริเวณเปลือกตา มักเกิดจากการใช้มือสกปรกสัมผัสหรือขยี้ตา ผู้ป่วยจะมีการตุ่มนูนแดง เจ็บบริเวณเปลือกตา การรักษาเบื้องต้นควรประคบอุ่น อย่างน้อยวันละสองครั้ง หลีกเลี่ยงการบีบหรือแกะตุ่มเอง ในกรณีที่ไม่ดีขึ้นหรือก้อนโตขึ้น อักเสบรุนแรงมากขึ้น แนะนำให้รีบพบแพทย์ สุดท้าย บางสถานที่อาจมีการใช้โฟม มีการเล่นปะแป้ง ซึ่งหากสิ่งเหล่านี้เข้าตาอาจจะทำให้ระคายเคืองต่อดวงตา แสบตา น้ำตาไหล การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ควรล้างตาด้วยน้ำสะอาด หรือน้ำเกลือปราศจากเชื้อ ถ้ายังมีอาการระคายเคือง หรือมองเห็นไม่ชัด แนะนำว่าควรรีบพบแพทย์ สำหรับการปฏิบัติตัวอื่นๆ มีดังนี้ครับ หากจำเป็นต้องเล่นน้ำ ควรสวมแว่นกันน้ำ หรือแว่นตาว่ายน้ำ ล้างมือให้สะอาดเสมอก่อนสัมผัสดวงตา หากถูกกระทบกระแทกบริเวณดวงตาระหว่างเล่นน้ำ ควรตรวจสอบการมองเห็นด้วยการปิดตา มองทีละข้าง หลีกเลี่ยงการใช้ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการใส่คอนแทคเลนส์ขณะเล่นน้ำ สงกรานต์นี้เล่นน้ำให้สนุกปลอดภัย และอย่าลืมใส่ใจดวงตากันด้วยนะครับ